ตาแตกไม่เล่ทางเอ่ยเบานี่คือคำพูดที่ได้ยินประจำนะครับวันนี้ล่วงพามาเล่ลาวนี่คือถนนธรรมนูญวิถีปัจจุบันล่าสุดทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาเอาวงกลมนั้นนะมาทำเป็นวงเวียนให้รถเวียนก้าวไปในซอยนู้นหรือว่าตรงไปนะครับแต่สิ่งสำคัญที่เราเจอกันมากที่สุดรถที่มาจากแสงทองรถที่มาจากศรีนครตรงนู้นนะครับนะตัวเล่เขาคิดว่าเขาเป็นทางตรงเสร็จแล้วรถตรงเนี้ยตรงเนี้ยตัวแรกหันรถคันขาวนั้นต้องรอจริงๆรถคันขาวนั้นไปได้เลยนะครับจุดที่ตรงทางหน่วยงานราชการเขาเขียนไว้ตัวแรกหันให้รถทางขวาไปก่อนแต่ว่ารถทางนู้นเนี่ยบางคนเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเองเนี่ยเป็นทางเอกก็เลยไม่หยุดอายฝากกันนะครับชาวหาดใหญ่ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาจุดนี้อยากจะให้รถทางขวาไปก่อนใบขับขี่เราสอบมานะครับไม่ใช่เราซื้อมาฝากให้คิดกันสักนิดนี่คือเทบริเวณถนนธรรมนูญวิถีแถวแถวโรงเรียนแสงทองกับฝากไว้กัน